ล่าสุดค่ะทาง Bvlgari Official นะคะ ได้มาลงคลิปของน้องลิซ่าแล้วล่ะค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะว่าเมื่อไรทาง Official ของ Bvlgari เนี่ยจะมาลงแบบช้าๆนะคะ แล้วก็สวยๆปังๆให้เราได้ชมกันค่ะ ซึ่งที่จริงก็คือรวมกับศิลปินมากมายนะคะทุกคน ซึ่งทาง Bvlgari ค่ะบอกว่าย้อนวันวานไปกับ brand ambassador ระดับโลกและลิซ่าพร้อมด้วยเพื่อนๆของเมซงได้มารวมตัวกันที่กรุงเทพเพื่อเฉลิมฉลองมรดกอันยาวนานของ Tubogas และเปิดตัวชิ้นงานใหม่ สิบหก ชิ้นที่รังสรรค์จากทองคำสีเหลืองอร่ามโดยปิดท้ายค่ำคืนด้วยอาหารค่ำสุดหรูหราและการแสดงสุดพิเศษ ก็มีการแท็กหาพี่ลีเดียนะคะ พี่ไมค์ภาคภูมิค่ะน้องลิซ่า และก็อื่นๆมากมายค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้แอดแปลมานะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยจ้า โอ้โห ก็จะเป็นซีนที่น้องลิซ่านะคะ ยืนอยู่หน้า backdrop กับคุณพ่อบาร์บี้คนหล่อ จากนั้นค่ะ ก็จะมีตอนที่น้องลิซ่านี่ค่ะ ขึ้นไปถ่ายด้านบนนะคะ จากที่ฟังเดบิวต์มาลูกสาวก็คือจึ้งมากค่ะ ก็หมุนไปเลยหมุนสะบัดนะคะ แล้วก็โชว์ทั้งแขนทั้งคอนะคะ เรียกได้ว่า present ได้ออกมาสวยตาแตกมากๆ บวกกับชุดนี้ของน้องลิซ่านะคะ ที่ custom จากแบรนด์โรเบิร์ตวันนะคะ เรียกได้ว่าสวยสง่ามากๆเลยค่ะ คุณหนูและลิสาค่ะ ดังนั้นค่ะก็ฝากแม่ๆนะคะ ไป engage ที่ Official Bvlgari ด้วยนะคะ Bvlgari จะใช้คำนี้ตลอดว่าเป็นทูตระดับโลกเท่านั้นนะคะ สมศักดิ์ศรีสมฐานะที่สุดเลยค่ะ คุณหนูและลิสา